สวัสดีครับ ต๋องเองครับ แม่จอมพามาสอน
อยู่หาหยัง
อยู่ไฮ่นา ไม่อยู่บ่สอนบ่ ไปเบิ่งก่อน
โอ้ย
เบิ่งแม่จอมสอน
โอ้ย อิหยัง
<laughs> ปาด เพียงแอวเลย น้ำ
ตื้นต้น
ตื้นตินี่
เขาก็เห็นฮวกกบตัวเดียว
โอ้ เอา อันนี้คืออ่องลองอ่องลองนำก้นดีแท้
บ่
ปาด อีปู แม่จอมได้อีปู
เอ๊ะ ปูน้ำนมก่อน
เอา ดึกถิ่มเลย
อิหยังบัดนี้
<laughs> ดึกถิ่มไว้โลด
เอ้ย เหนียวหัวหยา
ใส่ล่ะ เป็นอันจั่งใด
เด้
โอ้ ครับ เหนียวเหนียว กับแมงกองแขนบ่นะ
แมงกองแขน ไปใช้แล้วแมงกองแขน
อยู่หั่นล่ะ เดี๋ยวเห็นอยู่
โอ้น
<laughs>
ทำตัวไม่มีชีวิตชีวาเลยนี่ ก็บ่เห็นตัวบ่
พูน อีแม่เพิ่นก็
มื้อนั้นน่ะได้คักแท้เด้
ลง คนละส้น แล้วมื้อนี้คือเอาแท้
เอาเห็ด
เอาเห็ดออก เอา มันเป็นฮวก มันอันขึ้นขาแล้วตัวนั้นแม่จอม
ขึ้นขาแล้วนี่ปลาเบิด โอ้ย มื้อนั้นน่ะตัก 2-3 บาทมันก็พอแล้วมื้อนี้
ปาด
มื้อนี้ ฮวกน้อยๆ นึงอันนี้
ขึ้นขาแล้ว
ฮวกน้อยๆ บ่ทันได้ขึ้นขา มันน้อยอยู่
ทีมงานข่อย นั่งเล่นเอาบรรยากาศ
ลูกกบ
ถืก
เบิ่งดูบ่
เอาเลย ปาด แม่นเบิดบ่นั่น
แม่นน่ะ
ปื๊ด
ตัวหนึ่ง
ไข่มันบ่แม่จอมนะ
บ่แล้วลูกน้อยมันนั่น
ปื๊ด ขาวจูนพูน ขาวๆ นั่นแม่นเบิดเลยตัวนั้น
เออ มันตัวน้อย
ครับ
แม่มาหาก่อนน่ะมันตัวใหญ่ได้หลายตัว
ปะโถ มันเป็นแต่อ่อนซ้อนแท้นั้น
ฮวกเขียดจะหน้าน้อยเฮา
ฮวกเขียดจะหน้า ปลา
ไปแตะแตะนี่ก็อ๋อโลดแล้ว
ว้าว อ่อนๆ
ฮวกเขากล้อง ฮวกเขียดอีแอน้อย
ฮวกเขียดอีแอ
มือวันสิเป็นให้หน้าตื่นๆ
นั่น
เนาะนึกว่าตอนแรกนึกว่าอั่น
โอ้ยหัวกบสอง
สิเป็นไร่นา
มือวันสิเป็นให้หน้าตื่นๆเนาะมือก็บ่ลงเลย
เห็นบ่ นี่
โอ้ครับโอ้ขึ้นหางเป็น
เป็นหางแล้วมันขาแล้วมันดีแล้วโอ้
ขาแล้ว โอ้ตก <laughs>
เห็นบ่ปะต๊อบ มันสิได้อ๋อมันสิได้โป๊ะ น่ะสูมบ่รูปแล้วมันบ่มานำหมู่ ไปโลดมันจะเสียยาว่าซั่น
แม่โสมบ่มานำหมู่
เออแม่โสมบ่มา ย่างน้ำเวียก โอ้ยลูกเขียด
ก็แสดงว่ามันอยู่หม้องหั้นล่ะแม่จอม
คือหวก
ถึกเขียดฮวกฮวกน้อย
หวกน้อยๆหวกอันลูกเขียดจะน่าน่ะ นั่นดิ
ปื๊ดเดี๋ยวไปขาวๆเลยครับพี่น้อง กำหนึ่ง สิแม่นอยู่เดินนั่นล่ะแม่จอม
เอาโลดนั่นสิบอกเพิ่นดอก
เดี๋ยวไปเก็บผักบุ้ง
เก็บแม่ผักบุ้งน่ะหลายเถอะเด้
แต่ว่าบ่มีทางไปมันไปทางไหน
กระต่ายไปน้ำข้างหน้าเลย
พุ่นเดนัดอ้อม <laughs> โอ้มันเป็นเกาะกลาง
ตรงนั้นมันเป็นอะไร ตรงนั้นมันเป็นเกาะแหม
ตรงนั้นครับมีผักบุ้งงามแต่ว่ามันเป็นเกาะกลาง
เก็บเอาไปพัดแม่
หลังแม่จอมหลังปลาทางนั้นมันเป็นคลองบ่
ที่บ่แม่นคลองอ้อมไปเบิดบ่นะ
ห้องอ้อมไปนี่เด้
บ่แม่นขันยางทางนี้มัน
ไปได้บ่
ว่าเบิ่งแผนที่กัน
<laughs> เบิ่งภูมิประเทศก่อน
ข้างหลังเด้
เอามาอยู่มาเก็บข้างหลัง
แม่ว่าทาง
พูนเดินนั่น
พุ่นปาด แม่จอมไหมได้บักหลายครับ
วิ่งแม่มันทีเด้มันฆ่าเบิด
ค่าเบิดเลยแม่นบ่
เอาไปเตี้ยแล้วก็ ลกเลย
หมกเลยใส่ใบตอง ใส่ผักอีตู่ใส่บักพริกสด
ใส่พริกหน่วยกลับเอา
หลายแฮง
หอยโอ๊ย่
จำพ่อแม จอมออนซ่อนอยากมาแล้วเนาะ
โอ้มันบ่เป็นจังซี่ได้ตองแม่มามื้อนั่นน่ะ
มันหลาย จริงมันหลายกว่านี้เห็นบ่
มันลูกมันตัวใหญ่ คนบ่น้อยๆจังซี่เด้ หัวกบน่ะ
ฝนจิตกเขียดจะหน้ากะฮ้อง
ฮวกกบกระถึก
มันอยู่จั่งซี้ล่ะเนาะ ฝั่งนั้นสิมีตัวน้อย ฝั่งนี้สิตัวใหญ่
เห็นบ่ปะตบ
โอ้ก็ตัวน้อยนั่นล่ะ
ตัวน้อยคือกัน
อย่าเฝ้ามาเด้อ
<laughs>
หมู่ยายซุ่มมันกรีดยางให้แม่ว่าท่านได้เข้ามาแต่สวน
ไปสอนคือกัน
บ่เขาไปกรีดยางที่สวน
อุ้ย ได้อีปูอีกแล้ว
เอาบ่
บ่
บ่เอา
ไปหยัง ตัวบักใหญ่ <laughs> จะไปดองใส่ตำบักหุ่งก็เต็มครก แต่ว่าตัวใหญ่มันเว้า เอาเวลาดองเสร็จ
แม่น
มันบ่ค่อยแซ่บคือจั่งตัวน้อย ตัวน้อยมันจะมัน ได้บ่
แม่งต้องแขนกับตัวน้อยหน่อย
ทันได้ใหญ่ติ อู้ อิหยังน่ะ
มีแต่หวกไหนเนาะ
มีแต่ฮวกน้อยน้อย แม่นเบิดเลย โอ้
แน่
เสียงฝนสิตก โอ้ ฝั่งนั้นได้หลายกว่านี้อีก
แม่น ฟังนั่นเด้อล่ะ
ไปฝั่งพู้นดีกว่า ฝั่งพู้นได้หลายกว่า อยู่เกาะกลางน่ะครับ อยู่หม้องกลางกลาง ชึบ โอ้ ในกล้องเห็นบ่ฮึ ในกล้องน่าจะเห็น ซูมเข้าเอา พู้นได้ฝ่ามือหนึ่ง เอาแม่ยุไปได้ นัดแม่ยุไปได้ แม่ยุไปเก็บผักบุ้งครับ
เนี่ยเห็นบ่สองตัว ฮวกโก
แม่จอมได้ฮวกกบเพิ่มสองตัว
เก็บเทื่อละตัว
<laughs> ที่เล็กที่หน่อยก็ได้
นี่ได้นี่ก็ได้เมื่อปน
โอ้ เดี๋ยวไปขาวๆ วิ่งบักใหญ่เลย
อืม
นี่แหละครับ วิถีชีวิต อีสานบ้านเรา
หาอยู่หากิน
ช่วงนี้ก็หาอยู่หากินหลังจากลงนา ลงนาก็เฮ็ดง่ายๆเนาะ หยอดเอา แป๊บเดียวเฮ็ดนา2มื้อแล้ว ที่เหลือก็คือ หากินเพิ่มแบบนี้แหละครับ เก็บเห็ด ซ่อนฮวก ไต่กบ ไต่อึ่ง บ่อนี้ต้องมีกบหลายแน่เลย
ตายแล้วเบิ่งมันลูกเพิ่นโลด
จนเพิ่นห้ามจับปลาพู้นแหล้ว <laughs> น้อยๆนี่ห้ามจับปลาเลย แต่ว่าซ่อนฮวกคือเก่า <laughs> เพื่อนกันเนาะ แม่นบ่แม่จอม
จ้า เพื่อนกัน
พู้นนัด ไม่อยู่เข้าไป
ปุ่นครับปุ่นน้ำเล่าหุ่น
โอ้ยเสียดายแท้ แต่พ่อแม่น้อยว่า มันสิไปเบิดแล้วมาทำแม่น่ะ
เบิดอีหลีเดะ
เออ สองมือนึงแหม
แต่ปานนั้นยังได้อยู่ เบิ่งคุณยายเลือกเอาแต่ อั่น ฮวก เพิ่นเลือกเอาแต่ฮวกเลย
น้อย มันตัวน้อย ลูกอ่อนมัน
โอ้ย ไม่ได้แมงดาน้อย ลูกอ๊อด
แมงดาอ่อน
นึกว่าได้ตัวเถิก
โอ้
<laughs>
แม่ลืมเบิ่งว่าแมงดาก็ได้ มาสอนมือนั้นได้ตัวนึงแม่ขังไว้อยู่เฮือน
ใครเหรอสิ
แมงดาเถิกน่ะมั้งแม่จอมเอา ตัวแม่เอาอยู่ติ
เออ เอาคือเก่า
ติ
ว่าแต่ถือสวิง
พอได้ปิ้ง
ตำใส่เกียว
จำใส่แก้ว
ไว้
จับผักเนาะ เพี้ยมัน
เมื่อวานนี้ยายเว้าอยู่มาไปอีพ่อของฉัน ไม่เพื่อนละพาเขาไปยายซะแล้ว
ทางนี้เป็นตามีกบแล้วนี่
กบหลายแล้ว
เริ่มเป็น เขียดน้อย ท่านได้พ่อกัดหางไปแม่จอมซ้ำนี่
กัดแล้วเป็นขาเหรอ
เต
เรียนบ่ทันมันเลย
เทิงมีขาเทิงมีหางยาว
มันก็กัดหางเขาแล้วมันก็เป็นขาเรียนเลย
แมงดาน้อย อันนี้มัน แมงดาแล้วก็ฮวก
หวก หวกก็มีแต่หวกน้อยๆ
ตอนนี้ครับ โอ้โห นี่ มันเป็นโต เป็นเขียด ท่านได้หางหลุด อุ้ยแม่จอมมันนี่โตอย่างนี้คือปิงแท้นี่ เขาเอิ้นแมงหยัง
ตัวใดโอ้ตัวนี้
แมงนี่ แม่น
แม่งขีตาควาย
อ๋อ
นั่นไอ้กบตัวนึง
นั่นเห็นบ่ผมเดี๋ยวเห็นมันลอยขึ้นมา เขียดน้อยตีนั่น
เขียดหน่อย
ปู แน่นบ่บ่แน่นเอาทิ่ม
นี่อันนั้น
<laughs> เฮ็ดดีเถอะวะ
เป็นคือปูน้ำนม
เออ ถ้าบ่แน่นเอาทิ่มติ <laughs>
มันแน่นขึ้นเลย ขัดตัวมันนั่นนะเขาก็ เอาไปดองไว้กินใช้ตำหู
ครับ โอ้ได้อันนี้เยอะ โอ้
หอยจะอ้วนๆพุ่นน่ะนาเต็ม
หอยก็หนาเต็มสมบูรณ์ฮวกน้อย
หวกน้อยว่าสิมาเอาหวกใหญ่ผัด
มีแต่ฮวกน้อย
ไปเบิดซ้ำ
มันไปหมดแล้วมันเป็นหางแล้วเนาะ
ถ้ากันไปเก็บเห็ดไหล
มันกระโดดหนีละ <laughs> กล้าไปเก็บเห็ดเพาะเนาะ
ได้บ่
เอา
พี่ขึ้นมาแง่นี้ไปนี่แล้วก็
อ้อมไปทางพี่ไหมครับ
เห็นบ่ทางนั้น
เห็นอยู่
เห็นอยู่ครับเป็นกบเป็นเขียดน้อย
ทางยุคนี้เห็น
ฟังผักบุ้งก็มีเลย จักหน่อยฝนตกก็สิ คุณยายก็ได้ คุณยายได้เขียดหรือได้ฮวก เขียดอีแอว <laughs>
มันคือสิได้
ได้เหอะ
มันไปก้อนก้อนเนี่ยได้ปะตบ สวนไปนี่นะขึ้นไปสุดฮอดต้นไม้หั่นน่ะ
แม่จอมคือหมาน <laughs> แม่จอมคือหมานแท้
อ้อ
แสดงว่าได้หลายกว่านี้แม่นบ่
โอ้ยมื้อนั้นน่ะ มันบ่เป็นตัวน้อยจังซี่ตอง
หม้องนี้บ่
มองนี่ละ มันตัวใหญ่แล้วก็โอ้ยบาดลูกกบน้ำบาดเป็นสิบ
มันไปเบิดแล้ว
แนวแม่มวนแห้งน่ะ
แฮ่งม่วนแฮ่งมัน
เออ
ได้หลายแฮ่งมัน
โอ้ตาย นี่ ปูน้อยก็พ่อปูงาม
นี่ครับเบิ่งใกล้ๆเฮ้ย
กินเป็นบ่พี่น้อง
ตัวน้อยๆ เฮ็ดสุกแล้วกินได้เบิดติ พี่น้องผมนี่
พี่น้อง
ฟ้าก็บึ้มๆๆๆ
ก็บึ้ม โอ้ตายแต่ก้มน้อย
กบน้อยสิออก
จิกหัวเลยมันจังสิได้กิน
เดี๋ยวโดดออกจากกัน
เดี๋ยวโดดออกจากหม้อ
ซ้ำ
เพิ่นก็เรียนได้แล้วเพิ่นบ่มีเบียกเพิ่นบ่ได้สร้างแรงสร้างง่ายคือเฮาเนาะ
ปลาข้อปนสามหัวครบกับมือนี้นะ
มาเก็บเห็ดออกทุกอย่าง
<laughs> นี่
โอ้
ได้อีกแล้วตัวหนึง
อันนี้ได้ผักบุ้ง
เก็บเห็ดก็ได้ผักบุ้งจ้า
ได้สุดแนวเลย
แต่สุแนวอยู่ในถุง
<laughs> ได้ซุอันซุแนว
ผมมาหากินมาเก็บผักบุ้งใจให้
โอ้จะอดห้อยหอยเอาอยู่บ่หอยนะ
<laughs>
ปะต๊อบ ได้เยอะหอยเลยสิ
อยากกินฮวก ไม่ได้อยากกินหอย <laughs> โอ้ยฝนสิตก อู้ทางพุ่นฝนตกแล้วพุ่น พี่น้องครับพุ่นทางพุ่นครับ ปลายยางพุ่น
ย่านฝนนะ เอา ไปค่ะ
<laughs>
ย่านอันรถหมื่นบ่ ไปเอิ้นหมู่บ่ทัน
เอา พ่อหมกแล้วสั้น
พ่อหมูแล้วป้าเมื่อ อันขนาดมาสอนยังว่าอันฝนตกห้ำอยู่หมู่ก็ได้
<laughs> นี่ครับ พี่น้องครับมื้อนี้ มาสอนฮวก มาเบิ่งแม่จอมสอนดอกเจ้าของบ่สอน ไม่ได้สุดมาเปลี่ยน
อันดี
โอ้นี่เดนี่เด นี่ได้ฮวกน้อยโอ้ฝนลิ้นแล้ว ฝนลิ้นย่อย
มันเล็กน้อยไปเพราะเห็นเด็กอีกตัวนึง
อุ้ยได้อีกตัวหนึ่ง ฝนลิ้นย่อยแล้วครับทีมงานกำลังจะขึ้น
ทำแม่นว่าย่านฝนน่ะ เฮามือน่ะเปียก
แม่จอมขึ้นมาแล้วครับนี่
แม่จอมน้อยๆแม่นอยู่บ่
บ่ว่าบ่ได้ว่าซั่น
ใส่สีแนวใดบัดนี้
เอาใส่กระแต
แม่จอมก็ว่า นี่ไหม
เอาใส่กระแตล้วนเฮานี่แหม่
ได้บักหลายเลยครับ เทิงแมงดาน้อยเทิงเกียดเทิงฮวกมีหาง
เอาหัวอีหยังคือ
ก็ไม่ย่านฝนนะแม่นอยู่
ตัวเล็ก หัวเบบี
เล่มเอานะมันก็พอได้อยู่แต่ว่าย่านฝน
อันนี้หัวเขียดจะหน้าหน่อยอะนะหัว
ฮวกเบบี ของเอ็นอีแม่ได้หลายบ่ครับ โอ้นี่ของยายก็ได้
เด็ดป่นนึงลูกกบก็ได้
ได้ป่นหนึ่งพุ่น โอ้ของยายเลือกเอาแต่ฮวก ครับผม โอเค
โอ้ยมาสอนกับย่านฝน
<laughs> ผู้มาสอนกับย่านฝน โอเคครับ สอนฮวกมื้อนี้ <laughs> ได้หมกหนึ่ง มาเล่นซื่อๆได้นี่บ่ถึงชั่วโมงครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นั้นครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
มันบ่แม่นว่ามันบ่อันนั้นเด้